สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองสำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับ Spanning Tree Protocol ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานของ Switch นะครับของอุปกรณ์ของ Cisco นะครับตัว Cisco เองก็จะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Spanning Tree Protocol นะครับสำหรับการใช้ในการจัดการการแก้ปัญหา loop นะครับในการที่เราอาจจะมีการนำเอาสวิตช์หลาย ๆ ตัวมาต่อร่วมกันนะครับหรืออาจจะมีในส่วนของการที่จะสร้างเส้นทางสำรองต่างๆนะครับในการที่ใช้อุปกรณ์ สอง ตัวในการเชื่อมต่อกันนะครับ เมื่อเราทำการนำเอาสวิตช์หลายๆตัวครับเข้ามาเชื่อมต่อกันครับมีความเป็นไปได้นะครับที่จะทำให้เกิด loop ซึ่งก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะค้นหาเส้นทางนะครับในการที่จะส่งข้อมูลจากเครื่องต้นทางไปยังเป้าหมายปลายทางได้นะครับ เพื่อการแก้ปัญหา loop ครับสวิตช์ก็จะมีโปรโตคอลนะครับของ Cisco ก็จะเป็นสวิตช์ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่มีโปรโตคอลไว้สำหรับการแก้ปัญหา ซึ่งก็จะมีการจัดส่งนะครับข้อมูลพิเศษที่เรียกว่า Bit Protocol Data Unit นะครับออกไปทุกๆพอร์ตโดยใช้อัลกอริทึมที่ชื่อว่า Spanning Tree ซึ่งก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของการส่งข้อมูลนะครับภายในระบบ ซึ่งก็จะมีการ blocking บนเส้นทางที่มีการซับซ้อนและเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะใช้งานนะครับ ส่วนเส้นทาง blocking ที่ถูกปิดไว้ก็จะใช้นะครับก็ต่อเมื่อระบบมีการใช้อัลกอริทึมคำนวณแล้วนะครับว่าเส้นทางนี้สามารถที่จะใช้ได้ หรือเส้นทางไหนสามารถที่จะใช้ได้เป็นเส้นทางที่เป็น root port หรือว่าเส้นทางหลักนะครับ designer port แล้วก็ alternate port นะครับนี่ก็คือพื้นฐานของ Spanning Tree Protocol นะครับที่มีอยู่ภายในอุปกรณ์ของตัว switch นะครับเพื่อที่ใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการเกิด loop ขึ้นภายในระบบครับ ขอบคุณครับ